กับหนังเรื่อง Escape Room 2 หรือว่าชื่อไทยคือกักห้องเกมโหดนะครับ กำกับโดยอดัมโรบิเทล นำแสดงโดยโลแกนมิลเลอร์ เทเลอร์รัสเซล เดบาร่าแอนวอล ไทเลอร์ลาบาน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องมาดูหนังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะฟังคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการรีวิวแนะนำหนัง เป็นประจำทุกสัปดาห์ ก็กับเรื่องนี้นะครับ Escape Room กับห้องเกมโหดนะฮะภาค 2 ครั้งนี้ จากภาคแรกเนี่ยเรียกได้ว่ามีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็ผู้ชมเนี่ยฮือฮาพอสมควร เรียกได้ว่าเป็นหนังต้นๆอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ทำเกี่ยวกับเกม แล้วก็ใช้ชีวิตในการแบบท้าทายแลกเปลี่ยนนะที่ต้องแลกด้วยชีวิตกับการที่จะเป็นผู้เอาตัวรอดในเกมนั้นๆนะครับ ซึ่งภาคหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะแล้วก็รู้สึกอะดรีนาลีนพุ่งพล่านตื่นเต้นพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งพอมาในภาคนี้นะภาค 2 กลับมาก็จะมีตัวละครเดิมเนี่ย2ตัวกลับมานำนะครับเป็นตัวเดินเรื่องหลักพร้อมกับตัวละครใหม่ๆ ที่เรียกได้ว่า ทุกคนที่เข้ามาอยู่ในเกมภาค 2 นี้นะครับก็เป็นผู้ชนะจากภาคของตัวเองมาหมดแล้ว แล้วก็มารวมกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งในภาคนี้นะครับผมต้องบอกตรงนี้เลยจากความรู้สึกที่ดูนะ หนังเดินเรื่องเร็วกว่าภาค 1 เยอะมาก ชนิดที่ว่ากดดันแบบไม่ให้เราได้พักหายใจเลยนะครับ เรียกได้ว่ากดดันตลอดทั้งเรื่องไม่หยุดไม่อะไรเลย คือพอตัวละครเปิดเรื่องมาเนี่ยไม่พ้น 10 นาทีแรกนะเข้าเกมแล้วก็ยันจบเลยนะครับ อย่างภาคหนึ่งเนี่ยเราดูเนี่ยยังมีแบบโอ้โห part หนึ่งเนี่ยปูเรื่องที่มาแต่ละคนกว่าจะเข้าเกมได้จริงๆเนี่ยปาเข้าไป part ที่ 2 แล้ว แต่ภาคนี้นะครับเริ่มเกมตั้งแต่ part หนึ่งเลยแล้วแบบเป็นจักรวาลที่ใหญ่ขึ้น ตัวเกมใหญ่ขึ้นนะครับ ด่านต่างๆ โหดขึ้นแล้วก็กดดันขึ้นมากกว่าเดิม ฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบหนังลักษณะนี้แบบกดดันแบบอะดรีนาลีนพุ่งพล่านเนี่ยผมคิดว่า Escape Room ภาคนี้เนี่ยตอบโจทย์ได้อีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับ ถึงแม้ว่าตัวหนังเนี่ยจะไม่ได้นานนะคือ 1 ชั่วโมงนิดๆ แต่ว่าด้วยความกดดันในเรื่องเนี่ยเรียกได้ว่าคนดูเนี่ยลุ้นเหนื่อยเลยทีเดียว ผมเนี่ยรู้สึกว่าลุ้นเหนื่อยมาก อย่างภาคหนึ่งเนี่ยเขาจะมีให้เราหยุดพักบ้าง มีคุยบ้าง มีดราม่ามีปมนู้นปมนี้บ้าง แต่ภาคนี้เนี่ยเขาตัดปมดราม่าทิ้งค่อนข้างจะเยอะนะ แล้วก็เล่นเรื่องราวเกี่ยวกับเกมในห้องล้วนๆ ซึ่งแต่ละด่านเนี่ยเรียกได้ว่าต้องไขปริศนากันโหดมากๆเลย ซึ่งผมต้องบอกตามตรงนะครับว่าภาคหนึ่งเนี่ยยังพอคิดตามทัน แต่ภาคนี้คิดไม่ทันจริงๆ เพราะว่ามันเครียดอึมครึมและก็กดดันจริงๆนะครับ ก่อนที่จะมาฟัง detail ทีละจุดนะครับ ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องคริปโตเคอเรนซีนะอีกหนึ่งเหรียญที่ตอนนี้เนี่ยเปิดให้ขุดกันฟรีๆนะครับ นั่นก็คือ Pi Network ซึ่งตอนนี้ระบบ Pi Network เนี่ยใกล้จะ KYC และก็ Mainnet เข้าตลาดแล้ว ซึ่งเหรียญ Pi Network เนี่ยนะครับเป็นเหรียญที่เรียกได้ว่าตอนนี้มีผู้ใช้ มีผู้ขุดกันถึง 25 ล้าน user เลยทีเดียวทั้งจีน อเมริกัน หรือว่าเพื่อนบ้านเราอาเซียนอย่างเงี้ยนะครับกำลังเป็นที่นิยมและกำลังปลุกกระแสกันอย่างรุนแรงนะ ซึ่งข้อดีของเหรียญพายเนี่ยคือโปร่งใสครับ แล้วก็มีผู้เข้าร่วมโครงการที่ค่อนข้างจะเยอะพอสมควร ตอนนี้ก็อัปเดตรัวๆทาง Twitter กันรายวันเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ให้ขุดฟรีนะก็แนะนำนะครับ โหลดแอปพายมาหรือว่าเข้าไปตามลิงก์ข้างล่างที่ผมทิ้งเอาไว้นะครับ หรือว่าเข้าไปดูในกลุ่ม Line Open Chat ก็ได้จะมีความเคลื่อนไหว ข่าวคราวที่จะมาอัปเดตกันทุกวันนะครับ ว่าปัจจุบันเหรียญนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้ว แต่ล่าสุดนะครับอัปเดตนะครับ node แล้วก็ระบบของ Pi Network เนี่ยสามารถทำธุรกรรมนะครับได้ถึง 70,000 ครั้งต่อ 1 วินาที ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นระบบที่ค่อนข้างจะเร็วที่สุดในโลกตอนนี้แล้วนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อพิเศษคือเราได้รู้ความเคลื่อนไหวอัปเดตก่อนที่เหรียญจะเข้าตลาดอีกด้วยซ้ำนะ ซึ่งปกติแล้วคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเหรียญอื่นๆเนี่ยกว่าเราจะรู้ว่าอะไรยังไงกันบ้างเนี่ยก็คือต้อง mainnet ก่อนนะครับถึงจะรู้ว่าอัปเดต white paper เป็นยังไง แต่ว่าใน Pi Network เนี่ยเขาให้เราได้รู้ความคืบหน้าแล้วก็ทดลองแล้วก็กำจัดบั๊กแล้วก็พัฒนาแอปไปด้วยกันเลย ตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่ถึง 1 เดือนนะครับก่อนจะเข้าตลาดให้ KYC ก็ใครที่สนใจขุดเหรียญกันฟรีๆ สามารถเข้าไปที่ลิงก์นี้มาเป็นทีมเดียวกันได้นะครับ ติดตามข่าวสารได้ทาง Line Open Chat ที่ผมทิ้งเอาไว้ข้างล่างนี้เลย อย่าลืมนะครับ Invite Code นะครับของผมก็คือ Rm19191 ตามที่เขียนเอาไว้ในคลิปนี้เลยนะครับ โอเคครับมากลับมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับทีละจุดนะครับ ด้านแรกบทภาพยนตร์นะครับ คือในภาคนี้อย่างที่ผมบอกนะ ตัดดราม่าตัด part อื่นทิ้งไปเลย ฉะนั้นเนี่ยมิติของตัวละครอื่นๆ เราจะไม่เห็นเลยนะครับ เหมือนกับว่าทางผู้กำกับผู้เขียนบทเนี่ยเขาโฟกัสไปถึงเรื่องของเกมอย่างเดียว อย่างภาคหนึ่งจะมีปมดราม่ามีนู่นนี่นั่น มีปูมหลังชีวิตแต่ละคน แต่ภาคนี้ไม่จำเป็นต้องมีครับ เข้ามาอยู่ในห้องแล้วด้นสดกันในเกมนั้นๆเลย คือเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าพูดถึง part ของความกดดัน ด่านแต่ละเกมกับการทำงานทำให้คนดูในโรงภาพยนตร์เนี่ยรู้สึกกดดันและตึงเครียดเนี่ยผมคิดว่าทำออกมาได้ดีมากเลยนะ เหนื่อยจริงๆแล้วก็มันไม่ได้ผ่านไปง่ายๆนะครับ คือหนังหลายๆเรื่องเนี่ยเกมแต่ละเกมบางทีมันก็ทำผ่านง่ายเดาทางได้ แต่เรื่องนี้บอกตามตรงนะครับว่าเดาทางไม่ถูกเลยจริงๆ แล้วก็แต่ละปริศนาเนี่ยเรียกได้ว่าไขกันไม่ทันฮะคือผมเป็นคนดูผมคิดตามไม่ทันนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆที่ไปดูเรื่องนี้มาแล้วจะคิดตามทันไหมแต่ผมคนนึงคิดไม่ทันจริงๆนะครับใจหายแล้วก็ กดดันทั้งเรื่องคือทำงานตรงนี้ได้ดีมากๆ ถึงแม้ว่าจะสูญเสียใน part ของมิติของตัวละครไปนะฮะแต่ว่าไอ้ตรง part เนี้ยกลับมาทดแทนทำให้เราเนี่ยอยู่ติดหนึบกับหนัง และก็เอาใจช่วยตัวละครได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าผู้กำกับเขาตั้งใจทำมาเพื่อสิ่งนี้กดดันและเล่นกับอารมณ์คนดูให้เครียดไปกับหนังเนี่ยผมคิดว่าเขาทำสำเร็จนะครับฉะนั้นเนี่ยบทภาพยนตร์ถ้าตีโจทย์มาแบบนี้ผมคิดว่าทำออกมาได้ดีมีมาตรฐานนะครับ ด้านที่ 2 ดารานักแสดงนะก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับผมคิดว่าทุกคนนะครับถ่ายทอดนะครับ ความรู้สึก inner แววตาท่าทางออกมาได้ดีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีมาตรฐานแล้วก็ทำออกมาได้ดีเลยส่วนด้านต่อไปก็คือเรื่องขององค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์แสงสีเสียงครับด้านนี้เนี่ยในภาคนี้นะครับถึงแม้ว่าตัวไทม์ไลน์ของหนังเนี่ยมันจะสั้นลงแต่ว่าฉากต่างๆเกมต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าออกแบบมาว้าวนะในมุมมองของผมนะครับว้าวมากกว่าเดิมแล้วก็รู้สึกว่าจักรวาลของหนังมันใหญ่ขึ้นฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ CG prop ต่างๆวิธีการคิดออกแบบดีไซน์เกมด้วยความโหดปริศนาต่างๆฉากตัดต่อทำให้เราลุ้นไปกับตัวหนังหรือว่าดนตรีการ mix เสียงในโรงรวมถึงซาวด์แทร็กเพลงประกอบเนี่ยช่วยหนังออกมาได้สอดคล้องดีมากผมจึงรู้สึกว่า ถ้าเกิดว่าผู้กำกับเขาตั้งใจเข้ามากดดันคนดูโดยเฉพาะเจาะจงเลยเนี่ยทำสำเร็จแน่นอนนะครับฉะนั้นมิติต่างๆถึงแม้จะหายไปแต่ว่าส่วนเกมในความเครียดที่ทำให้เราต้องคิดตามตัวละครเนี่ยทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวฉะนั้นนะครับกับเรื่องนี้ Escape Room ภาค 2 นะครับกับห้องเกมโหดเต็ม 10 ผมขอให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป 7.5 เต็ม 10 ครับ ฟังไม่ผิดครับ Escape Room 2 เต็ม 10 ผมขอให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป 7.5 เต็ม 10 ก็เป็นหนังสไตล์เกมอีกเรื่องนึงเลยนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นเรื่องต้นๆนะก่อนที่กระแสหนังหรือว่าซีรีส์เกมแบบ Squid Game จะมาดังแบบปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ถึงแม้ว่าจะมีหนังแนวนี้มาแล้วเนี่ยแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าบุกเบิกในยุคสมัยนี้เลยจริงๆนะครับ คนที่คาดหวังในเรื่องของมิติของหนังตัวละครบทต่างๆที่ลึกซึ้งกินใจเนี่ยภาคนี้อาจจะไม่มีนะอาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งเป็นปมหนึ่งที่อาจจะเป็นจุดด้อยนิดนึงแต่ว่าอย่างที่ผมพูดนะฮะถ้าเขาต้องการที่จะมาบิวบีฟแล้วก็กดดันคนดูจริงๆเนี่ยเรื่องนี้ผมคิดว่าทำออกมาได้ดีมากคือกว่าแต่ละซีนแต่ละฉากมันจะแบบไขปริศนาได้เนี่ยมันลุ้นกันจนหืดขึ้นคอครับคือสังเกตตัวเองนะเกรงแบบข้อมือกำหมัดแน่นแทบจะทุกด่านเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอเคมีที่หนังส่งมาถึงตัวผมเองหรือว่าคนดูเนี่ยผมคิดว่าเขาทำออกมาได้ถึงคือลุ้นครับทำออกมาได้ลุ้นแล้วก็คาดเดายากแล้วแต่ละเกมเนี่ยเรียกได้ว่าโหดจริงๆไม่รู้ว่าคนที่ create ออกแบบเกมในหนังเรื่องนี้เนี่ยใช้สมองส่วนไหนคิดนะค่อนข้างที่จะสลับซับซ้อนเรียกได้ว่าถ้าเป็นชีวิตจริงในเวลาจำกัดเพียงเท่านั้นในแต่ละด่านเนี่ยมันยากมากเลยนะครับที่จะทำให้แต่ละคนผ่านด่านนั้นๆไปได้อ่ะเรียกได้ว่าหนังเรื่องนี้ใครที่ชอบหนังกดดันลุ้นระทึกนะครับสยองขวัญเนี่ย ดูเรื่องนี้เลยผมคิดว่าถึงแม้ว่าภาคนี้อาจจะโปรโมทน้อยในไทยไปนิดนะ แต่ถ้าใครชอบหนังระทึกขวัญแบบนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะถูกจริตนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบหนังนี้มีมิติลึกๆหรือว่า ชอบแบบภาคแรกที่แบบมีคุยกันบ้างมีพักเบรกบ้างอาจจะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่แต่ใครที่อยากจะแบบ เหยียบคันเร่งของความกดดันจนมิดไมล์เนี่ยเรื่องนี้นะครับตั้งแต่ต้นจนจบจริงๆและทำท่าทำทางว่าจะมีภาคต่อด้วยเหมือนจักรวาลกำลังจะเปิดกว้างแล้วก็มีความเวอร์มากกว่าเดิมอีกเยอะเลยนะฮะก็ไม่แน่อาจจะได้เห็นภาค 3 ก็เป็นได้โอเคครับสำหรับเรื่องนี้ใครไปดูมาแล้วรู้สึกอะไรยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูและอยากจะหาหนังระทึกขวัญตื่นเต้นกดดันดีๆดูสักเรื่องเนี่ยที่ทำให้เลือดในหัวใจเราสูบฉีดมากกว่าปกติผมแนะนำครับเรื่องนี้ Escape Room 2 ทำออกมาได้ดีลุ้นจริงๆครับ สุดท้ายนะครับสิ่งที่ผมพูดก็เป็นความรู้สึกส่วนบุคคลนะครับอย่าเอามาตัดสินว่าหนังเรื่องนี้ดีหรือไม่ดีอย่างไรนะครับเพื่อนๆควรไปดูด้วยตัวเองดีที่สุดนะจะได้รู้ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันถูกจริตเราไหมนะครับก็เข้าโรงแล้วน่าจะหลายๆโรงนะครับก็ลองไปหารอบหนังดูกันได้ สุดท้ายนะครับก่อนจากกันไปขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูคลิปรีวิวคลิปนี้มาจนถึงตรงนี้นะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวต่อไปครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ